สวัสดีค่ะ พี่คะ พี่มะลิเชิญค่ะ ค่ะโบสวัสดีค่ะ พี่มอสสวัสดีค่ะเกมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องสโหนสวัสดีค่ะ ค่ะ นู่นนู่นนู่นพี่จ๋าเรียกอยู่ พี่จ๋าเรียกอยู่ ค่ะ ตามฟอร์มเขาต้องหันตูดโชว์ตลอดใช่ค่ะ
ครับผม
คุณนะคะ
มาลีก็เล่นซิทคอมเป็นนะฮะมาลีปุ๊บ
มันหันนะใช่
เอ้ย
คุณคะเขาได้พ่อเขาเต็มๆนะคะดิฉันบอกเลยค่ะ พี่มอสวิ่ง
เมื่อกี้นี้เห็นเต้นอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้โห
ฮะ ใช่ โบกมือให้พี่หน่อยโบกมือให้พี่ด้านนู้นหน่อย พี่โบกมือหน่อยบ๊ายบาย เอ
นี่โอ้โห
อ โอเค โอเค สวัสดีค่ะ จ้ะ เรียบร้อยรับตังค์แล้วเรียบร้อยนะคะแค่พูดแค่นี้เลยแม่ลุ้นกันตลอดเลย
น่ารักจริงๆ ครับ
เนี่ยเขาต้องการหันไปดูอะไรก็ไม่รู้ละค่ะคุณ
ฮะ
พี่มอสวิ่งเหนื่อยไหมเมื่อกี้
ครับผม
<laughs>
<laughs> เข่าเข่าไม่ดีเข่าไม่ดี
อ๋อเขาไม่ดี
ช่วงนี้เข่าไม่ดี
ไปทำอะไรมา
ตีแบด
โอ้โห ตายแล้วโคตรแมน นึกว่าไปโดน
กีฬาคนแก่
นึกว่าไปล้มล้มไปชนอะไรมาไม่ใช่
อ๋อไม่ไม่อ๋อนึกว่าเป็นแบบไตรกีฬาอะไรใช่ไหม
เออ หรือว่าโดนเสียบจากเตะบอลไม่ใช่
รุ่นนี้ต้องตีแบดแล้ว
ตีแบด
ไตรกีฬาไม่ไหว
ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหว
เออ เราไม่ไหวเนาะ เจ็บไตอะไรด้วย เขาเขาไม่ดีเลยไม่วิ่ง
เลยไม่วิ่ง
เออเออ
อ่าถ้าเกิดว่าดีนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลย
เออ ก็ไม่วิ่ง
กลับบ้านตั้งแต่ตอนห้าโมง
ไม่ ก็ไม่วิ่งอยู่ดี เอาวันนี้มางาน BaygonCharitynightrun สองพันสิบหก เห็นบรรยากาศบรรยากาศคนวิ่งนี่วันนี้
ครับ
สองพัน กว่าคนนะพี่ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
ปลื้มใจมากครับเพราะว่าเอ่อทำให้เอ่อ คนไทยนะครับ มีสุขภาพที่ดีนะฮะคือ
ค่ะ
มีมีใครไม่วิ่งแบบผมบ้างครับ
มีไหมคะ ใครคะ เดินเอา เดินเอาก็ยังดี
อ๋อเดินเดินก็ยังดีครับเดินก็ยังดีฮะ
ก็ยังดีเดินก็ยังดี เออ
ครับผม
ค่ะ
คือคือคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็เอ่ออย่างงานเนี่ยเป็นคือสุขภาพดีโรคภัยมันก็ไม่ตามมาไง
อ่าถูกใช่
ใช่ไหมฮะยุงเจาะไปปุ๊บมันก็ไม่เข้า
จริงเหรอพี่ มันแข็ง มันแข็ง
แข็งกล้ามเนื้อมันฟิตปัง
มันแข็งมัน เออ จิ้มไปปากมันหักอย่างนี้
ฝ่ามัน